Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أمرنا بإخلاص التوحيد له وأوجب علينا طاعته وعبادته وحذرنا من الإشراك به والوقوع في معاصيه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى وحبيبه وخليله المجتدى وأرسل رسوله رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا فدعا الناس إلى صراط الحق المستقيم عقيدة وشريعة عبادة وأخلاقا اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد بن عبد الله أكمل الخلق توحيدا وقال تعالى في كتابه العزيز العظيم قال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير สวัสดีครับ สมาชิกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน แน่นอนแล้วครับเราทุกคนยังคงยืนยันกันอยู่เสมอว่าพระองค์อัลลอฮ์เป็นพระผู้เป็นเจ้าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเป็นศาสนทูตแห่งพระองค์ โดยการยืนยันของเราจึงเป็นหน้าที่ของเราทุกคนที่จะต้องเรียนรู้พระบัญชาที่มาจากพระองค์ เรียนรู้จดจำเอาใจใส่นำไปใช้ในชีวิต เพื่อให้เราได้รับในสิ่งที่ถูกต้องอยู่ในครรลองที่พระองค์อัลลอฮ์ได้ทรงกำหนดเป็นแบบอย่างให้กับคนรอบข้างเป็นแบบอย่างให้กับคนในครอบครัวเป็นแบบอย่างให้กับลูกหลานของเรา เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราจะได้มากๆนะครับท่านนบีบอกว่าอิกราอุลกุรอานฟะอินนะฮูยะตียามันกิยามะชะฟีอันลิอัศฮาบีนบีบอกว่าให้อ่านกุรอาน เพราะว่าในวันกิยามะห์นั้นมันจะมาขอ ลุกโทษจากพระองค์อัลลอฮ์ให้กับเจ้าของของมัน ถ้าทำความเข้าใจนิดนึง อ่านจนกระทั่งว่ามันมาขอลุกโทษให้มันแปลว่าอ่านแบบหาความเข้าใจ นำไปใช้นำไปปฏิบัติในชีวิตของเรา ถ้าเราอ่านเฉยๆไม่ได้เอาไปปฏิบัติมันก็ไร้ประโยชน์นะครับ เพราะฉะนั้น เราจะพบว่าคนบางคนอ่านกุรอานเก่งไปประกวดเอเชียนนะครับประกวดในอาเซียนก็ได้ที่หนึ่งแต่กลับมาก็ มาเปิดวงดนตรีร้องเพลงซึ่งเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ห้าม นะครับเพราะนั้น ถ้าอ่านแล้วไม่มีความเข้าใจก็อ่านแบบ แบบเขาแข่งเอาเสียงกันนะสมัยก่อนก็นกเขาเดี๋ยวนี้ก็ไอหัวจุกนะครับแข่งกันไปแข่งกันมาไปไปมามาเอากาเฟสเป็นประธานในการแจกรางวัลเอาสุบิลละ นะครับ เอ่อถามกันแบบชาวบ้านชาวบ้านว่านี่มันอะไรของมึง เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าหากเราเรียนรู้ทำความเข้าใจ ให้เราเข้าใจกุรอานและนำมาใช้ในชีวิตของเราอัลลอฮ์จะชี้ทางที่ดีให้กับพวกเรานะครับเอาละครับเราทำความเข้าใจอายะกุรอานต่อเนื่องต่อจากเมื่อครั้งที่แล้วนั้นถึงอายะที่เก้านะครับ วันนี้เราต่อในอายะที่สิบนะครับอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม วะกาลูลากุนนานัสมะเอานะกินมากุนนาฟีอัศฮาบิสซะอีร อัลลอฮ์เล่าให้ฟังว่าพวกนั้นมันบอกว่าพวกนั้นก็คือพวกที่ฝ่าฝืนเดือดึงพวกที่ถูกโยนลงไปในนรกนะครับอัลลอฮ์บอกว่า พวกมันพูดว่าเรากุนนานัสมะแม้หากว่าเราฟังสักนิดเอานะกินหรือใช้สติปัญญาสักหน่อยมากุนนาฟีอัศฮาบิสซะอีรเราก็ไม่ต้องมาเป็นชาวนรกอย่างนี้หรอก ท่านครับ อายะห์มันต่อเนื่องกันนะครับท่านย้อนไปดูอายะห์ที่แปดนะครับเดี๋ยวเราก็มาทำความเข้าใจต่อจากตรงนี้ นะครับในอายะห์ที่แปดบอกว่าตะกาดุตะมัยยะซุมินันฆอย พวกที่ถูกโยนลงไปในนรกนั่นนะครับเขาไปพบว่ามีเสียงร้องโอดครวญโอดโอยเสียงกันน่าเกลียดคร่ำครวญแล้วก็นรกก็เดือด อัลลอฮ์บอกว่าตะกาดุตะมัยยะซุมินันฆอย นรกแทบจะระเบิดอันเนื่องจากความเครียดแค้นพวกมัน กุลมาอุลกิยะฟีฮาฟาวจุนทุกครั้งทุกเมื่อที่มีการโยนลงไปทีละกลุ่มทีละกลุ่มทีละกลุ่มในนรกนั้น สาละหุมคอซานะตุฮา มลาอิกะฮ์ที่ดูแลประตูนรกนั่นก็ถามว่าอาลัมยะติกุมนาซีร ไม่มีคนมาตักเตือนพวกท่านเลยหรือหมายถึงบรรดารอซูลบรรดานบีไม่ได้ถูกส่งมายังพวกท่านเลยหรือไงนะครับถามแบบนั้นนะครับ จริงๆนะรู้แล้วแต่ถามเนี่ยเขาเรียกอิสติฟฮามอินการีถามแบบไม่ต้องการคำตอบถามแบบตอกย้ำว่านี่ไง ที่ส่งไปนะเพราะอะไรแล้ววันนี้มึงเจออะไรนะครับอาลัมยะติกุมนาซิรถามแบบนั้นเลยนะครับ ก็ลูบะละพวกมันบอกว่า แน่นอนแน่เลยมีมาแล้ว ก็จาอานานะซีรุมแน่นอนแหละ ผู้ที่เตือนได้มายังพวกเราแล้วฟะกัซซับนาแต่เราปฏิเสธ กะซิบะแปลว่าโกหกครับกัซซับะแปลว่าทำให้โกหกแปลว่าอะไรแปลว่ามันกล่าวหาว่าสิ่งที่บรรดานบีบรรดารอซูลเหล่านั้นพา นำมามาบอกมาสอนมาชี้แจงนั้นมันบอกว่าโกหก ทำให้เป็นเรื่องโกหกนะครับเพราะนั้นและมันก็บอกต่อว่าวะกุนนามานะซัลลอฮุมินชัยและมันก็ยัดข้อหาบอกว่าอัลลอฮ์ไม่ได้ประทานอะไรลงมาเลย แม้แต่สิ่งเดียวมันแปลว่าอะไรครับมันแปลว่ามันกำลังใส่ร้ายว่าบรรดานบีบรรดารอซูลเหล่านั้นกุขึ้นมาใช่ไหม มันบอกว่าวะกุนนามานะซัลมานะซัลลอฮุมินชัย อินอันตุมอิลลาฟีดะลาลินกะบีรมันบอกกับบรรดารอซูลบรรดานบีเหล่านั้นว่า พวกท่านน่ะไม่ใช่อื่นใดนอกจากว่าหลงผิดอย่างใหญ่หลวงแล้ว นะครับ นักวิชาการบางกลุ่มบอกว่าสำนวนเดียวกันนี่แหละ หลังจากที่มาลาอิกะห์ถามมันแล้ว นะครับแล้วมันก็ตอบมาลาอิกะห์มาลาอิกะห์ก็บอกว่า จริงๆแล้วเนี่ย ไม่ใช่บรรดานบีเหล่านั้นหรอกอินอันตุมอิลลาฟีดะลาลินกะบีร ไม่ใช่บรรดานบีเหล่านั้นหรอกจริงๆแล้วพวกเจ้านี่แหละคือพวกที่หลงอย่างใหญ่หลวงยิ่ง สำนวนเดียวกันมาลาอิกะห์เอามาว่าพวกมันที่มันว่าบรรดานบีเหล่านั้นนะครับเพราะนั้น นั่นคือสำนวนที่เราผ่านมาวันนี้เราต่อจากนั้นแหละครับ วะกอลูเรากุนนานัสมาเอานะกินมันบอกว่าและหาก และพวกมันได้กล่าวว่าอัลลอฮ์บอกว่าพวกมันได้ได้โต้ตอบว่าได้รำพันว่าได้เปรยกันในหมู่ของพวกมันว่า เรากุนนานัสมะหากว่าเราฟัง เอานะกินหรือเราใช้สติปัญญา มากุนนาฟีอัศฮาบิซะอีรพวกเราก็ไม่ต้องมาเป็นชาวนรกอย่างนี้ซะอีรแปลว่าเปลวเพลิง เออ วันที่มาลาอิกะห์ถามมันนี่ตรงไหน วันกิยามะห์ครับมันลงนรกแล้ว เพราะฉะนั้นไม่ใช่วันที่จะมาแก้ตัวว่าแม้ถ้าเราฟังแม้ถ้าเราศึกษาแม้ถ้าเราใช้สติปัญญาไม่ใช่ เพราะวันนั้นคือเห็นนรกเดือดอยู่แล้วลงแล้ว ถ้าจะปรับปรุงแก้ไขบนหน้าดุนยานี้ครับ ก็ฝากฝากกันไว้ว่าอย่ารอจนกระทั่งถึงวันนั้นก็แล้วกัน นะครับทุกวันนี้เรียนรู้ทำความเข้าใจปรับปรุงเปลี่ยนแปลงยืนหยัดในสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้ยุติในสิ่งที่พระองค์ทรงห้าม